นี้นะคะเราก็มาพูดถึงเรื่องอ่าตัวเลขนะคะ ใบที่นาคส่งให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ แผ่นเต็มก็คือแบบนี้นะคะพี่ แล้วก็จะมีนาคส่งน้อยให้เพื่อนๆพี่นะคะ แผ่นน้อย เพื่อนๆให้พี่ดูนะคะ แผ่นน้อยอ่ะ แผ่นน้อยนี่คือมันไปได้หมดนะคะ เมื่อวานเห็นไหม เมื่อวานนะคะ มันก็จะมาหลุดมาหลุดช่วงอ่านอย วี พี นะคะ แล้วก็มานอยพัฒนาเพื่อนๆพี่เห็นไหม แล้วก็มาลาวสามัคคีมันไปถึงนู่นนะคะเพื่อนๆพี่ต้องสังเกตดูนะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆพี่เอาไปเพื่อนๆพี่ก็จะตั้งหน้าตั้งตาแค่ไปจิ้มแค่ตรงนั้นมันมันไม่ใช่นะคะ อันนี้คือนาคพูดบอกหลายรอบแล้วเนาะ แล้วก็เห็นไหม อ่า ของ ของอ่า ลาว วี พี ลาว วี พี ก็มานะคะลาว วี พี เพื่อนเพื่อนพี่ไปสังเกตดูนะมาหลายวันแล้วนะลาว วี พี น่ะมันมาหลายวันแล้วนะคะแผ่นแผ่นที่นาคเขียนคำว่านอยรวมอ่ะ เพื่อนเพื่อนพี่ต้องสังเกตดูนะถ้าเพื่อนเพื่อนพี่อยากได้ตัวเลขอ่ะอืม เพื่อนพี่ต้องสังเกตเอานะคะ แล้วก็เห็นไหม ลาวสตาวีน่ะลาวสตาวีก็ไปนะคะอ่าไปถึงลาวสตาวีนะ พอลาวสตาวีเสร็จอ่า ไปถึงอ่านอยดึกอ่าเห็นไหม ไปถึงนอยดึกนะคะ พอไปถึงนอยดึกใช่ไหมอ่า ไปถึงนอยดึกเสร็จอ่านู่นค่ะเพื่อนเพื่อนพี่ไปถึงกาชาดอ่า ไปถึงกาชาดเสร็จ อ่ะไปทางไหนอีกทีนี้ <laughs> ไปถึงกาชาดอ่ากาชาดนะกาชาดกาชาดก็มานะคะ อ่าพอไปถึงกาชาดเสร็จใช่ไหม แล้วก็ไปตรงไหนอีกเนี่ย อ่านู่นน่ะ เมื่อคืนน่ะแผ่นเดียวอ่ะเที่ยวได้ทั่วไทยนะคะพี่เพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆพี่ต้องสังเกตเอานะคะ เพราะว่าหลักเลขอ่ะที่หน้าเขียนว่านอยรวมน่ะมันไปได้ทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคือเพื่อนๆพี่น่ะที่สังเกตดูเอาอ่ะ ไม่ต้องไปสรรหาอะไรทั้งนั้นนะคะพี่ไม่ต้องไปสรรหาใบนั้นไม่ต้องไปสรรหาดาวนี้ไม่ต้องไปสรรหาอันนู้นไม่ต้องไปสรรหานี้ถ้าเพื่อนๆพี่เอาเป็นอ่ะอืมเพราะว่าตัวเลขอ่ะจริงๆแล้วมันรวมอยู่ตรงนั้นหมดแล้วนะคะเนาะ แต่ทีนี้ว่าอานาคพูดไว้ตั้งแต่คลิปแรกนะคะเนาะที่นาคเปิดเปิดโปรเปิดโปรเดือนเมษานะคะเพราะฉะนั้นคือนาคก็จะนาคก็พูดในคลิปนั้นว่า นาคจะทำ อ่า เนี่ยค่ะ น่าจะทำ อ่าดาวเข้าชุดให้น้อยเข้าชุดให้ลาวเข้าชุดให้สามรัฐเข้าชุดให้แล้วก็โปรเดือนเป็นเป็นอ่าราคาแค่นี้แค่นี้นะคะเพื่อนพี่น่ะเห็นไหมที่นาคพูด แต่เพื่อนเพื่อนนี่พี่ต้องใช้ชุดแรกให้มันเป็นนะคะเพื่อนเพื่อนพี่ เพื่อนเพื่อนพี่ต้องใช้ชุดแรกแผ่นแรกที่หน้ากวางให้เพื่อนเพื่อนพี่ให้มันเป็นนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปสรรหาอะไรทั้งนั้นน่ะเพื่อนเพื่อนพี่ต้องดูในในแผ่นตัวนั้นเลยแล้วเพื่อนเพื่อนพี่ก็ ย้อนดูคลิปนะคะหมายถึงว่า ย้อนดูผลผลที่เขาออกอ่ะเพื่อนๆพี่เข้าใจไหมแล้วเพื่อนๆพี่จะถึงบางอ้อเดี๋ยวเช้านี้นะคะเช้านี้น่าจะส่งให้เพื่อนๆพี่แต่เช้าเลยเนี่ยเดี๋ยวอัดคลิปเนี้ยเสร็จเดี๋ยวโหลดเสร็จเดี๋ยวหน้าก็ ทำแล้วนาคส่งให้เพื่อนๆพี่เพื่อนๆพี่ไปได้เลยนะคะเพื่อนๆพี่ไปได้เลยไม่ต้องมารอนะคะอืม ไม่ต้องรออืมไปโลด คนรอไม่ท้อคนทำก็ไม่ท้อนะคะพี่ <laughs> เมื่อคืนเมื่อคืนเห็นไหม เมื่อคืนตอนแรกนาคบอกว่านาคนาคทำตัวเลขไม่ทันเนาะแต่แต่ถ้าเป็นวันที่หวยลาวมันออกอะเพื่อนเพื่อนพี่เข้าใจไหมคือนาคไม่ทันหรอก คือมันจะอีนุงตุงนางสำหรับเรามากอะคือเพื่อนพี่เข้าใจไหมคือสมองคือคือสมองมันมันมันรับมันรับออเดอร์เยอะเพื่อนเพื่อนพี่เข้าใจไหม ออเดอร์หมายถึงว่า อ่ะ คนคือเขาจะเอาแบบนี้เขาจะเอาแบบนี้คือเขาเอานอกเหนือจากที่เราทำไงเพื่อนพี่เข้าใจไหมเออเราก็อ่าไม่ไม่ว่ากันเราก็ทำแถมให้อ่ะ เขาถามมาเราก็ตอบไปถ้าว่างนะอันนี้อันนี้ต้องตอบก่อนนะคะถ้าว่างนะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยบอกจริงๆเลยว่าทำตัวเลขไม่ทันนะคะนาคสั่งรูดอย่างเดียวเลยเมื่อวาน พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ คือคือรูดด้วยแล้วก็เข้าชุดด้วยอย่างเงี้ยเพื่อนๆพี่อืม แต่ถามว่า ผ่านไหมก็คือผ่านนะคะเมื่อวานเดี๋ยวนะ อ่าเมื่อวานหน่อยนะคะเพื่อนๆพี่สังเกตดูนะนาคติ๊กไว้อยู่ เพื่อนพี่เอาปากกามาเลย ปากกามาแล้วก็ติ๊กตามที่นาคพูดไปนะคะอ่าแล้วเพื่อนๆพี่ดูใบใบแรกนะคะที่นาคเขียนว่าหน่อย แล้วเพื่อนๆพี่สังเกตดูเลยน่ะน่ะเห็นไหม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  มันมาตั้งแต่เช้า ไปเลยเนี่ยมันก็จะมีไม่มาแค่อ่าอะไรตรงเนี้ย ไม่มาแค่ตัวลาวสตาร์แค่นั้นเองเมื่อวาน แล้วเมื่อวานนี้ก็เดินยาว เนี่ยเพื่อนๆพี่เห็นไหมเนี่ย คือมันจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆพี่ต้องเอาให้เป็นนะ ต้องเอาให้เป็นนะคะ แล้วก็มันก็มาหลุดอยู่ตรงแค่อ่านอยวีแค่นั้น แล้วนอกนั้นก็คือเดินไปถึงสุดดาวอังคารเลย อืม ชุดเดียวเที่ยวได้รอบ แล้วเมื่อวานเนี่ย ที่นาคไลน์บอกเพื่อนๆพี่ตอนดึกๆอ่ะ ที่นาคบอกว่า หวยของดาวนะคะ อ่า ที่นาคทำตอนแรกนาคบอกว่าถ้านาคทำไม่ทันก็ ให้ใช้หลักหลักหลักในแผ่นขาวไปก่อนนะคะ แต่ เเราพูดกับเขาแล้วนี่หว่า อ่ะ เราก็ทำ แต่คือ คือเราเราเราก็ทำนั่นแหละเพื่อนๆพี่เราก็ทำนะ แต่หลักความเป็นจริงอ่ะคือมันมันก็อยู่ตรงนั้นแล้วไง คือตัวเลขมันก็อยู่ตรงนั้นแล้วอะแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้จะบอกเพื่อนๆพี่ว่ายังไงไง อืมแล้วทีนี้นาก็ทำดาววี ดาววีเนี่ยมันมันเบิ้ลนะคะ ถามว่าหลักมันได้ไหมคือคือได้นะคะเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนาคบอกว่า แต่นาคก็พิมพ์บอกแค่เป็นบางคนนะคะพี่เนาะเพราะว่ามันไม่ทันไงเพื่อนๆพี่ต้องเข้าใจนาคนะ นาคก็บอกว่าถ้าไม่มั่นใจคือเอารูดเลยนะคะ อืม ทั้งรูดทั้งเข้าชุดแต่มันได้หมด แล้วก็ของอ่าดาวดาวปกอ่ะ เพื่อนๆพี่เห็นไหมน่ะ มันก็มานะคะ ที่นาคพิมพ์ไปบอกเพื่อนๆพี่ว่าดาววี ดาววีนาคส่งไปก่อนนะ แล้วนาคก็มาพิมพ์ตอนตอน ค่อนจะเที่ยง ค่อนจะเที่ยงคืนแล้วมั้ง นาคบอกว่าให้ให้เอาดาววีอ่ะ ดาววีใช้ ใช้กับดาวปกได้เลยนะคะ แต่หลักความเป็นจริงแล้วเข้าไปหมดเลยนะ ดาววี ดาวปก ดาวสตาร์เนี่ย คือใช้หลักเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆพี่เห็นไหม แล้วทีเนี้ยนาคบอกว่าในในนั้นน่ะนาคนาคบอกบอกว่าให้ให้เอาดาววีอ่ะมาใช้กับดาวดาวปกเนาะคือใช้หลักเดียวกัน แล้วแต่ตัวเลขอ่ะตามที่นาคขีดไปนะคะพี่ ที่นาคขีดไปที่นาคขีดไปแล้วนาคส่งไปของดาววีน่ะ อืม เห็นไหม ตัวเลขออกอะไร ก็นั่นน่ะสิ แล้วเพื่อนๆพี่ต้องไปย้อนดู ย้อนดูอ่ะคลิปของน้องอ่า แผ่นน้อย แผ่นน้อยที่นาคส่งให้เพื่อนๆพี่แผ่นแรกเนี่ย เพื่อนๆพี่คะเพื่อนๆพี่ต้องเอาเป็นนะ เพื่อนๆพี่ต้องเอาเป็นนะ นาครู้นาคเข้าใจว่าหลักแยกอ่ะเออเพื่อนๆพี่อยากได้หลักแยก แต่ คือตัวของนาคอ่ะ คือนาคเป็นคนที่สังเกตดูตัวเลขที่ตัวเองทำไง เพื่อนๆพี่เข้าใจไหม คือสิ่งที่นาคพูดไปอ่ะ คือนาคก็ทำตามพยายามทำให้มันครบตามที่พูดแหละ เออ นอยแยก อ่า ลาวแยก อ่า ดาวแยก อ่า <laughs> แล้วก็อะไรเนี่ย ละไอ้รัดแยกอ่าเนี่ยเห็นไหม นอยเข้าชุดอ่าลาวเข้าชุด แล้วก็อะไรเนี่ยดาวเข้าชุดอืมแล้วก็รัดรัดเข้าชุดเนี่ยเพื่อนๆพี่เห็นไหมคือนาคพยายามทำให้ครบหมด แต่ เพื่อนๆพี่รู้ไหมตัวเลขอะมันอยู่กับแผ่นแรกไปแล้วอืมเพื่อนๆพี่สังเกตดูนะ เพื่อนๆพี่สังเกตดูการเดินการเดินการเดินของเขาเลยนะคะพี่คือมันอยู่ในนั้นทั้งหมดแหละอะ เดี๋ยวดูของ วันนี้วันจันทร์ใช่ไหมอ่าวันอาทิตย์อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนดูวันอาทิตย์อ่าวันอาทิตย์ใช่ไหม เนี่ยเพื่อนๆพี่สังเกตดูดิ วันอาทิตย์น่ะกาเห็นไหม นาคเอามาน่ะนาคเอาเอาเอาของนอยน่ะมากานะคะพี่เอาของนอยมากา เอาของนอย ของนอยมา วี ไอ พี เนี่ยเพื่อนๆพี่ดูแล้วก็อ่าของ ของอะไรอ่ะ แต่เมื่อคืนเมื่อคืนเนี้ยแผ่นเนี้ยแผ่นวันอาทิตย์น่ะ แผ่นวันอาทิตย์เนี่ยของ ของดาววีดาววีไม่มา แต่ ดาวสตาร์มา เนี่ย เพื่อนๆพี่ต้องสังเกตตัวนี้นะเพราะว่าตัวเลขแผ่นแรกเลยอ่ะที่นาคส่งให้เพื่อนๆพี่นะมันเป็นตัวเลขรวมของทั้งวันแล้วอืมนาคคิดว่านาคกองดีละอืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะเพื่อนๆพี่จะเอาเป็นหรือเปล่าแค่นั้นน่ะอ่ะเพื่อนๆพี่ก็จะรอแค่ว่าอ่ะ อ่า รัดนะอ่า อ่าอะไรอ่ะที่นาคที่นาคบอกว่านาคคำแยกให้นาคลืมแล้ว อ่าอะไรอ่ะ อ่าน อ่าดาวดาวนะอ่าสามรัดนะ ลาวนะอย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนที่พี่เข้าใจไหมอืม เพราะฉะนั้นคือ สิ่งที่นาคพูดไว้อ่ะนาคทำให้ครบหมดแหละอืมแต่เพื่อนเพื่อนพี่สังเกตดูแผ่นแรกนะเพื่อนเพื่อนพี่สังเกตดูแผ่นแรกดีๆนะคะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวน่ะหรืออะไรของรอบวันน่ะมันจะไปอยู่กับตรงนั้นอืม อันเนี้ยเชื่อไหมนาคก็ใช้ของนาคกับ นอยนอยแผ่นแรกอ่ะนาคก็มาเที่ยวของนาคทั้งคืน จนมาถึงดาวอ่ะเพื่อนเพื่อนพี่